ทุกคนครับ รู้สึกเหมือนว่าลูกไอ้พ่อใหญ่นี่มันจะออกแล้วนะครับนะ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่ามันจะออกหรือยัง เดี๋ยวมาดูกัน โอเค แม่ขอดูหน่อยนะ ตัวนี้เป็นหนอนแจ้นะครับนะ ซึ่งผมไม่คิดจะขาย แต่ก็ไม่คิดว่าจะเอาเป็นไหนด้วย คือจะมาต่อแม่แดงเรานั่นเอง ซึ่งพ่อใหญ่ก็ไม่รู้หายไปไหน ซึ่งรอบนี้บอกเลยจะไม่ให้หมากัดอีกแล้ว คือหมาข้างบ้านเนี่ยมากัด เดี๋ยวขอดูหน่อยคุณแม่ฟองไหนแล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็นแตกปากจาบอยู่ นี่ เดี๋ยวไม่นานก็ออกแล้วแหละ แต่งให้ลูก แต่งให้หลานหน่อย ซึ่งครอกนี้เป็นลูกของแม่แดงกับพ่อใหญ่นะครับนะ ไม่เหมือนลูกของไอ้ผู้กับแม่แดงนะ ซึ่งผมว่าจะขอให้รอดทุกตัวเลย ซึ่งเขาเพิ่งเป็นแม่มือใหม่ด้วย แต่ตอนนี้แม่แดงก็ได้ ไก่อีกแล้ว เดี๋ยวขอดูหน่อยคุณแม่อย่าเพิ่งฟัก มีฟองอื่นอีกไหมนอกจากฟองนี้ ฟองนี้ก็น่าจะไม่นะ ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์อีกกลับมาจากสงขลาแล้ว ก็น่าจะฟองเดียวแหละ ฟองมีอยู่4ฟอง โอเค ไปดูไข่แม่แดงกัน เดี๋ยวมาดูไข่แม่แดง ส่วนแม่ดำที่สวนก็ออกแล้วนะครับนั่นที่เป็นไก่ป่า ที่เป็นไก่แจ้ไม่ใช่ไก่ป่า เดี๋ยวค่อยปาไปถ่ายให้ดูอีกที นี่ของแม่แดง ซึ่งไม่รู้หายไปไหนคุณแม่ก็ เราขึ้นบ้านแล้ววะ เดี๋ยวไปดู แล้วก็ ที่สวนก็ได้ตัวเมียไปเพิ่มอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งไม่มีแก่ตัวผู้หรอก เดี๋ยวก็รอดูพรุ่งนี้ว่าเขาจะได้ครบทุกตัวไหม เดี๋ยวไป ก็รออัปเดตเรื่อยๆอีกนะครับนะว่าจะรอดไหมรอบนี้จะเลี้ยงให้ดีนะ ในคอกต่อเลย เดี๋ยวต้องดับพื้นที่ใหม่ โอ้หลายอย่างเลยแหละมีข้าวเปลือกด้วย อุ้ย นี่แต่ดึงเมื่อกี้เลยแน่ นี่เป็นที่นอนของพ่อใหญ่แม่แดงนะครับนะซึ่งไม่รู้หายไปไหนตอนนี้หรือว่าหมากลางบ้านกัดอีกแล้ว คือเขาปล่อยหมาแบบไม่ได้มาดูแลหรือว่าสนใจอะไรเลยนะครับนะพอหมากัดไก่ผมก็นั่งเงียบอยู่ เขาไม่เคยสนใจเลยพอผมจะวางยาหมาเดี๋ยวก็โดนดราม่าอีกว่า ทำได้จัดอย่างนู้นอย่างนี้ทีหมาก็มากัดไก่ผมนี่พวกคุณไม่เคยคิดนะครับนะ ไม่ใช่หมายถึงความผู้ติดตามหรือว่าอะไรหรอก แต่คือคนนอกอีก เนี่ยนะเป็นปาก ของลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆลองดูว่าจะได้หอนแจ้ตัวผู้เหมือนคุณแม่ไหม ใช่ไหม แม่มันเป็นตรงไหนน่าเชื่อพ่อใหญ่น่าจะมีหอนแจ้อยู่นะครับนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องคนใต้ด้วย วันนี้คือวันที่ 21 นะครับนะ ที่ผมถ่ายคลิปไว้ 21 มกราคม ใช่ไหม เดี๋ยวมั่วละ 21 มกราคม พ.ศ. 2566 นะครับนะ เดี๋ยวจะไปลงวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็รอดู สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไม่มีอะไรแล้วแหละ เป็นแม่หอนแจ้ด้วย สองผมมันไม่ใช่สายไก่แข้งนะครับนะ เป็นสายไก่เดือย แต่แม่แดงนี่เป็นสายไก่แข้ง <laughs> คือแบบว่าเป็นพวกไก่ชนแนวไก่ชนพม่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าพ่อใหญ่เราเป็นไก่เดือยภาคใต้นะครับนะ ชิบหายละทีนี้ ลูกผสมเฉย บายครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับนะ ซึ่งเราจะไปดูกันว่าเด็กน้อยเราออกยังที่อยู่ในไข่เมื่อวาน โอเคไป แม่ขโมยรองเท้าไปอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อนนะ โอเคไป ไปดูกันเลย แต่แดดส่องร้อนเกินวันนี้ เนี่ยกล้องมันจะไม่ค่อยชัดนะครับนะ โอเคไปใต้ถุนก่อน โอเคนะครับนะ เราก็มาดูของคุณแม่แดงกันก่อนว่าได้กี่ฟองแล้ว เป็นไรเนี่ย คิดเลยว่าแมวขึ้นมานอนแน่ ดูดิหน้าเละหมดแล้วไอ้เตา ยังได้ 3 ฟองอยู่นะครับนะ แล้วก็หนูก็เป็นอาหารเนี่ยอะไรประมาณนี้ ที่สวนก็ออกแล้วนะครับนะ แม่ดำเรา 7 ฟองได้ 7 ตัวเลย ไปดูคุณแม่แจ้เรากัน ซึ่งจะได้ลูกกี่ตัว เฮ้ย เสียงอะไรจิ๊บจับจิ๊บจับอ่ะ เฮ้ย แล้วไม่ และประเด็นคือทำไมได้สีขาวด้วยอ่ะ เจ้าของพ่อไก่นี่มาบอกด่วนเลยนะเว้ยเพื่อน ที่ให้ผมมา แล้วก็เหลืออีกฟองนึง ฟองนี้ขอให้อยู่รอดนะ รอบนี้ครอกสีขาวผมต้องดูแลดีๆอีกแหละ ครั้งก่อนแม่แดงผมประมาทเกินไป คิดว่าหมาไอ้เหี้ยข้างบ้านน่ะ ไม่เข้ามา ที่ไหนได้เข้ามา พูดแล้วน้ำตายังคลอเบ้าเลยเนี่ย ดูแลไม่ดีเอง ขอโทษ เดี๋ยวครอกนี้เป็นแม่มือใหม่ด้วย ผมจะดูแลมันให้ดีเองนะครับนะ ว่าจะรอดไหม แล้วก็อยู่ได้ถึงปีอีกไหม สีขาวรอบนี้ได้ ดูดิ ได้หอนแจ้ 1 ตัวด้วย น้องเล็กมั้ง ได้หอนแจ้ 2 เลย แล้วก็นี่ได้หอนพ่อใหญ่ ได้ของพ่อใหญ่ หรือว่าไอ้กำมะหยี่ ซึ่งหน้าคุณแม่เราก็หอนแจ้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวไปรวมคลิป เดี๋ยวผมจะลงคลิปถ่ายวันที่ 22 วันนี้ 22 มกรา 2565 เดี๋ยวผมจะไปลงอีกทีช่วงเดือนหน้าเลยก็ได้นะครับนะ บางทีอ่ะ โอเค แต่ผมขอไปหาคำตอบก่อนว่าทำไมมันได้สีขาวได้ไงวะ พ่อสีแดง แม่ก็สีแดง อ๋อ ไม่ใช่ พ่อมันเป็นไก่สีกำมะหยี่นะครับนะ <laughs> ประเด็นคือออกมาเป็นสีขาวได้ไงลูก ฮะ ยังงงอยู่เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวก็ไปดับสุ่มดับอะไรให้ดีนะครับนะ แล้วก็ให้มันรอดกันต่อ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องคนใต้ด้วย สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายจ้าทุกคน ใครมีคำถามคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไก่แม่หมากัดนี่ สามารถบอกมาได้นะครับนะ เพราะครอกนี้รู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้สีขาว ไม่ได้ว่าตกใจอะไรมากนะ บอกบ่นเมื่อคืนยังบ่นอยู่เลย เออ อยากได้สีขาวจังวะ แล้วผมก็ดูในไก่ ทำไมมันดูสีแปลกๆ ก็ไม่มีสีเหมือนพ่อเหมือนแม่มันเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ สีนี้ก็อาจจะได้คุณแม่เขา คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย